ถวายพระค่ะ
ยังยังยังของหวาน เอาสีอะไรมั่ง
สีสวยมากเลยอะ
ใช่
เนาะนี่เนาะ
สีหวานมาก
ก็สีตัวนี้ด้วย สีอันพอไหม
วุ้นกุหลาบแก้วนางฟ้าค่ะ วุ้นนางฟ้า
ไม่นี่เขาไม่
อัตราส่วนของในส่วนของน้ำกะทินะคะ ก็ได้แก่นะคะ กะทินะคะ เจเจใช้เป็นกะทิอร่อยดีนะคะ ใช้ปริมาณ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ผงวุ้นตาถ้วยทองนะคะ เจเจใช้ ห้า กรัม น้ำตาลทรายขาวนะคะ เจเจใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เกลือนะคะ เจเจใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ส่วนสีผสมอาหารนั้นมีสีแดง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเหลืองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกสีตามใจชอบได้เลยได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กลิ่นนะคะ เจเจใช้กลิ่นใบเตยนะคะ แล้วก็ซิลิโคนสำหรับทำวุ้นกุหลาบแก้วนะคะ ใช้เป็นซิลิโคนขนาด สาม เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าอันนี้สำหรับใช้เป็นตัวในนะคะ อัตราส่วนนะคะในการทำวุ้นแก้วนะคะ อันนี้เป็นวุ้นแก้วชั้นนอกนะคะ เจเจใช้เป็นน้ำสะอาดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรนะคะ ผงวุ้นนะคะก็เช่นเดิมนะคะ เป็นผงวุ้นตาถ้วยทองนะคะ เจเจใช้ สิบเอ็ด กรัมนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ใช้ สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็วันนี้ใช้เป็นกลิ่นของมะลินะคะ ส่วนซิลิโคนกุหลาบแก้วนะคะ เจเจใช้เป็นขนาด ห้า ซีเอ็ม หรือ ห้า เซนติเมตรนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ตามเจเจไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็มาทำขั้นตอนในส่วนของน้ำกะทินะคะ น้ำกะทินะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หกร้อยห้าสิบ นะคะ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็คนนะคะ แล้วก็เปิดไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแรงมาก นี่ค่ะ เปิดไฟปานกลางนะ แล้วจากนั้นนะคะก็ใส่นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นผงวุ้นนะคะ ห้า กรัมนะคะ ใส่ใส่ลงไปเลยค่ะ คนนะคะ เพื่อให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็รอให้นะคะ ผงวุ้นนะคะ เซตตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้กระน้ำกะทิแตกมันนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย เกลือป่นนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะใส่ลงไปเลยจากนั้นก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะคนไปเลยค่ะ คนไปทางเดียวกันนะคะ ทางไหนก็ได้ค่ะทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่กลิ่นใบเตยลงไปนะคะ สองถึงสาม หยดนะคะ ค่ะเอาค่ะ นี่ค่ะใบเตย จะใช้เป็นใบเตยสดก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนค่ะคนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราก็เช็คว่าวุ้นน่ะละลายหมดหรือยังคะนี่ค่ะเดี๋ยวเช็คดูนะคะ อันนี้ยังไม่ละลายหมดนะคะแล้วก็คนต่อไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เช็คดูเรื่อยๆนะคะว่าวุ้นนั้นละลายหมดหรือยังนะคะ ส่วนน้ำกะทินะคะตอนนี้ก็ผงวุ้นก็ได้ละลายหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ เช็คดูได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำน้ำกะทินะคะมาแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ สี่ถ้วยค่ะ ก็คือสี่สีนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนการผสมสีนะคะ สี่สีเลยนะคะ อ่าสีเหลืองก่อนประมาณสักสองหยดค่ะ กะเอานะคะสีนี่สีเหลืองนะคะ สองหยดค่ะ สีเขียวสองหยดค่ะ สีฟ้า สองหยดอืมติด สีแดงค่ะสีสุดท้าย สีแดงเมื่อผสมแล้วก็จะได้เป็นสีชมพูนะคะ คาดว่านะอ่าใส่ลงไปเยอะๆเลยสีแดงลองคนดูนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะต้องเร็วๆหน่อยนะคะ ในการผสมสีนะคะทั้งสี่สีนะคะก็เสร็จแล้วนะคะส่วนสีของเจเจนะคะจะผสมค่อนข้างจะเป็นสีค่อนข้างจะหวานนะคะนี่ค่ะสี่สีค่ะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ จากนั้นก็มาทำขั้นตอนการหยอดกันเลยค่ะ หยอดทีละอันนะคะ หยอดสีต่อไปเลยค่ะ สีชมพูค่ะ จากนั้นนะคะก็ทิ้งวุ้นกะทิไว้นะคะ เพื่อให้แข็งตัวนะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนในตัวของวุ้นกะทินะคะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็มาทำการแกะนะคะ ก็เอามือแกะด้านข้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้สีเหลืองค่ะ เอาเรามาแกะสีฟ้าดูนะคะ แกะด้านข้างก่อนนะ บีบด้านข้างก่อน แล้วก็บีบนี่ค่ะ หลุดง่ายมากค่ะ ก็ได้สองสีแล้ว ต่อไปเป็นสีชมพูนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ด้านข้าง เปิดด้านข้างก่อน แล้วก็บีบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยนะคะ คือเราต้องทำร่อนด้านข้างออกก่อนนะคะ นี่เห็นไหม ค่ะ ง่ายมาก แล้วก็บีบ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สี่สี เห็นไหมคะ สีชมพูจะอ่อนไปนิดนึง นี่ค่ะ สี่สีค่ะ สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู ไอ้ที่เห็นรูๆนี่คือเป็นฟองอากาศนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สวยงามมากค่ะ เราก็มาทำการแกะเลยนะคะ แกะไล่ไปเลย ด้านข้างเหมือนเดิม ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นขนาด ห้า ซีเอ็ม นะคะ มันเหลือค่ะ เจเจก็เลย พอดีกับน้ำกะทิมันเหลือก็เลยเอาไปใส่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขนาด ห้า เซนนะคะ ส่วนดอกขนาด ห้า เซนนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ เปิดด้านข้างก่อน ทุกมุมเลยนะคะ แล้วก็บีบ นี่ค่ะ สีชมพู ส่วนในตัวของวุ้นกะทินะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำของในส่วนของวุ้นแก้วกันนะคะ ก็คือส่วนด้านนอกของดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนในการทำวุ้นแก้วนะคะ คือด้านนอกของส่วนตัวกุหลาบนะคะ ก็เติมน้ำนะคะ น้ำสะอาดนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยมิลลิลิตรนะคะ ลงไปต้มนะคะ ในน้ำ เปิดไฟประมาณปานกลางค่ะ ไม่ต้องร้อนมากนะคะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายนะคะ เราก็ใส่ผงวุ้นนะคะ สิบเอ็ดกรัมค่ะ ลงไปเลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ เราต้องใช้น้ำตาลทรายนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นสีนะคะ ถ้าเราใช้น้ำตาลแบบอื่นนะคะ ก็จะทำให้วุ้นกุหลาบแก้วของเรานั้นนะคะ สีไม่ใสนะคะ นี่ค่ะ สีใสแล้ว ต่อไปนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ กลิ่นมะลินะคะ ประมาณ สองถึงสาม หยดค่ะ หรือแล้วแต่ความชอบเลย นี่ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย เจเจชอบหอมมากก็ใส่มากนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็รอให้วุ้นนะคะ อิ่มตัวสัก สิบนาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ คนไปทางเดียวกันนะคะ ในส่วนของวุ้นใสนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็รีบนำวุ้นใสนะคะ ลงไปหยอดเลยค่ะ หยอดทุกอันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็รีบนำวุ้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ตรงกลางนะคะ เอาไว้ให้ตรงกลางนะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทวุ้นใสใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ มันก็อาจจะมีฟองอากาศบ้างนะคะ จากนั้นนะคะก็รอไว้ให้วุ้นแข็งตัวนะคะไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นพิมพ์กุหลาบนะคะ อันนี้ขนาดเจ็ดเซนนะคะ
พอมันเหลือเจเจก็เอามาใส่ทำเหมือนเดิมค่ะก็เทวุ้นลงไปนะคะ สองช้อนนะคะ อันเลย จากนั้นนะคะก็นำดอกกุหลาบนะคะห้าเซนนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เหมือนกัน ใส่ตรงกลางเลยนะ กะให้ตรงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทิ้งวุ้นกุหลาบแก้วไว้นะคะ ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เจเจทิ้งไว้ตอนนี้นะคะก็ประมาณสี่สิบห้านาทีละ สวยงามมากค่ะสีหวานค่ะ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเราก็มาทำการแกะนะคะ ก็พยายามนะคะให้วุ้นกะทินะคะอยู่กึ่งกลางของดอกกุหลาบนะคะนี่ค่ะ แล้วดอกมันจะออกมาสวยแต่บางดอกมันก็จะไม่ค่อยกึ่งกลางนะคะก็ เราก็พยายามมันอยู่กึ่งกลางนะคะค่อยหมุนนะ สำหรับดอกหกเซนนะคะนี่ค่ะก็ทำเหมือนกันค่ะแงะด้านข้างนะคะ ร่อนด้านข้างออกก่อนนะคะเด็กแงะเลย แล้วก็คว่ำลงนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นกุหลาบแก้วนะคะ มีทั้งสามเซน ห้าเซน แล้วก็เจ็ดเซนค่ะ น่าทานมาก สีหวานมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็นำไปทำได้นะคะ หรือว่าจะนำไปปรับเปลี่ยนสูตรก็ได้นะคะ เพิ่มความหวานแล้วก็ลดความหวานได้ตามต้องการนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มสีสันก็ได้นะคะ แต่ว่าเจเจเป็นคนที่ชอบสีหวานนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับเปลี่ยนสูตรได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ วุ้นกุหลาบแก้วของเจเจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ